สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วเพื่อไทย กลุ่มแคร์ ซัด เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่มีสิทธิ์ทำเกินกว่าเหตุ ประยุทธ์โวยเสนอข่าวข้างเดียว เพื่อไทยและกลุ่มแคร์ ประณามสลายชุมนุม รุนแรง ชี้เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่มีสิทธิ์ทำเกินกว่าเหตุ เสียใจตำรวจเสียชีวิตในภาวะหัวใจล้มเหลว ขณะร่วมปฏิบัติหน้าที่ ขอเยียวยาประชาชน นางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงท่าทีของพรรคเพื่อไทย ต่อเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ว่า พรรคเพื่อไทยขอประณามและไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทบทวนท่าทีและพิจารณาใช้มาตรการจัดการกับการเคลื่อนไหวของประชาชนตามมาตรฐานสากล เคารพและคุ้มครองเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบแทนการใช้มาตรการที่มุ่งเน้นจำกัดหรือสกัดกั้นการชุมนุมของประชาชนเพราะที่ผ่านมามีบทเรียนแล้วว่ามาตรการที่ใช้ความรุนแรงอย่างเคยชินนำไปสู่ความล้มเหลวของรัฐบาลจนเกิดสภาวะตึงเครียดระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนและเป็นบ่อเกิดของสถานการณ์ที่ขยายตัวรุนแรงขึ้นทั้งนี้เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีสิทธิ์ทำร้ายประชาชนเกินกว่าเหตุราวกับอาชญากรร้ายแรงพร้อมกันนี้ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิทซึ่งเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวขณะปฏิบัติหน้าที่ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์และขอให้มีการเยียวยาดูแลประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐที่ได้รับบาดเจ็บโดยเร็วที่สุด ทางด้านกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก หลังเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อคืนวาน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ระบุว่าขอประณามการใช้ความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุและเกินกว่าหลักการสากลต่อประชาชนทุกรูปแบบ การหาทางออกของประเทศคือการเปิดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่ายเพื่อพูดคุยหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธีด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน แฮชแท็ก คิดเคลื่อนไทย ม็อบ ยี่สิบแปด กุมภา ด้านนายกรัฐมนตรีแจ้งเจ้าหน้าที่จำเป็นใช้มาตรการตามมาตรฐานสากลชี้ม็อบใช้ความรุนแรงก่อนวอนสื่อนึกถึงบ้านเมืองนำเสนอข่าวสองทางลั่นไม่ว่าประชาธิปไตยแบบไหนก็ต้องมีกฎหมาย ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการชุมนุมของกลุ่มรีเดมที่บริเวณหน้าบ้านพักวันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นว่าสื่อก็เห็นแล้วว่าเป็นความรุนแรงดังนั้นต้องเสนอข่าวทั้งสองทางไม่ใช่บางสื่อเสนอข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงเพียงข้างเดียวแต่ภาพอีกฝ่ายกลับไม่นำมาออกเลยแบบนี้ตนว่าบ้านเมืองอยู่ไม่ได้จึงขอร้องสื่อทุกสื่อด้วยซึ่งตนก็ได้ติดตามอยู่ ผมก็ติดตามอยู่ว่าทำไมออกข่าวข้างเดียวว่าตำรวจใช้ความรุนแรงท่านไม่ดูก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ชุมนุมมีความรุนแรงเกิดขึ้นแรกๆก็โอเคเป็นไปตามปกติของเขาท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเขาพูดจาอะไรก็เป็นเรื่องที่เขาทำถูกทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมายแต่ทั้งนี้มีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นและมีการรุกเข้ามาในพื้นที่ของตำรวจรุกเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หวงห้ามและมีการใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จำเป็นต้องใช้มาตรการตามมาตรฐานสากลออกไปซึ่งถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันจะอยู่กันยังไงประเทศชาติบ้านเมืองพลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าทั้งนี้ขอให้ทุกคนรวมทั้งสื่อต่างๆยึดถือบ้านเมืองเป็นหลักซึ่งตนจะไปบังคับไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ขอร้องว่าทำอย่างไรให้บ้านเมืองของเรามีความสงบและเคารพกฎหมายเป็นไปตามกฎหมายของบ้านเมืองแค่นั้นเองไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบใดก็ตามต้องมีกฎหมายเพียงแค่นั้นขณะเดียวกันก็มีการปฏิบัติดูแลคุ้มครองสิทธิในการสู้คดีอะไรต่างๆโดยยืนยันว่าไม่ได้ละเมิดอะไรผู้ชุมนุมแต่หากผู้ชุมนุมละเมิดกฎหมายก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการดังนั้นขอให้เห็นใจต้องให้พี่ตำรวจบ้างที่ทำงานหนักอดทนและยังได้รับความรุนแรงที่เกิดขึ้นจนทำให้บาดเจ็บเสียหายซึ่งการทำลายข้าวของและทรัพย์สินราชการทำได้หรือไม่หากเป็นการชุมนุมโดยสงบก็ว่ากันไปซึ่งการชุมนุมสงบหรือไม่สงบกฎหมายจะเป็นตัวตัดสินอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ